คุณซวง ภาพพิมพ์ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง นั่งแท่น CEO แบรนด์ AVERY ผนึกกำลังบริษัทจากญี่ปุ่นผลิตสกินแคร์ ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย คุณซวง ภาพพิมพ์ หรือคุณซวง เจ้าของเพจ Pappim shop แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามในโลกโซเชียลกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน ล่าสุดเจ้าตัวได้นั่งแท่น CEO เป็นเจ้าของแบรนด์ครั้งแรกในชีวิต ภายใต้ชื่อ AVERY เตรียมปล่อยผลิตภัณฑ์ออกมาพร้อมกันถึง สอง ตัว ไม่ว่าจะเป็น NANA SKIN Glassy Skin Serum และ NANA SKIN Deep Hydration Facial Cream โดยล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ทางแบรนด์ AVERY ได้ลงนามเซ็นสัญญาบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู โดยมีคุณวาสนา อินทแสง หรือคุณเมย์ CEO REVOMED Thailand ที่ได้ร่วมจับมือกับ Mister Ryo Nishiyama ผู้จัดการฝ่ายขายด้านเทคนิคประจำภูมิภาคจากประเทศญี่ปุ่น โดยความพิเศษของแบรนด์ AVERY คือส่วนผสมที่มีที่เดียว ซึ่งเป็นส้มที่ดีที่สุดจากเกาะเอฮิเมะ โดยมี ingredient เมโดรินเคลียร์พัฒนาต่อยอดจากงานวิจัยเดิมเป็นลูมิกัง เพื่อมาพัฒนาให้กับนานาสกินภายใต้แบรนด์ AVERY นั่นเอง
ชื่อซวงนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ AVERY นะคะ หรือเป็นสกินแคร์ชื่อนานาสกิน เพิ่งเพิ่งทำแบรนด์เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้มาร่วมกับคุณเมย์จุดเริ่มต้นยังไงคะคุณเมย์คะ
โอเคค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าน้องซวงเนี่ยค่ะหรือน้องภาพพิมพ์ ดังมากในกลุ่มเรียกว่าแม่ค้าไลฟ์สดถ้าเราพูดกันอย่างนี้เนาะเราก็จะคือน้องเนี่ยส่งของออนไลน์ครั้งหนึ่งมากถึงหกแสนชิ้นเลยนะคือแบบโอ้โหคนอะไรส่งของได้ขนาดนั้นมีพนักงานเป็นร้อยแต่น้องขายสินค้าของคนอื่นมาเยอะแยะมากมายว่าวันหนึ่งอะค่ะน้องก็ก้าวมาเพื่ออยากจะทำแบรนด์ของตัวเองทีนี้การทำแบรนด์ของตัวเองของน้องเนี่ยค่ะก็คือเริ่มจากการที่แบบหนูอยากได้อะไรที่มันฉีกแตกต่างและโดดเด่น หนูเต็มที่เท่าไหร่หนูก็ไม่ว่า อันนี้คือจุดเริ่มต้นเราก็เลยควานหาสิ่งที่เรียกว่ามีเอกลักษณ์และ identity จึงเกิดเป็นวันนี้ค่ะ การลงนามร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ค่ะ ระหว่าง Ichimaru Pharcos Revomed แล้วก็ Everis นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์นานาสกิน ตัวนี้คืออะไร เป็นการใช้ Exclusive ต้องบอกว่าทั้งประเทศไทยทั้งโลกนี้ สารตัวนี้แบรนด์นี้ใช้แค่คนเดียว นี่คือ keyword นะคะ คือสำคัญคือสารตัวนี้เขาใช้คนเดียว ซึ่งมันเป็นส้มจากเกาะเอฮิเมะค่ะ แล้วก็เป็นตัวเรียกว่า extract เนี่ยคุณเรียวเนี่ยน่าจะพูดได้ดีมากๆ เกี่ยวกับเกี่ยวกับสารสกัดตัวนี้ค่ะ อันนี้คือจุดที่จะทำให้น้องภาพพิมพ์นะคะ น้องซวงมาทำสินค้าและทำแบรนด์แล้วก็เป็นสกินแคร์ตัวต่อไปที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นกันค่ะ อ่ะ Real please a bit uh, video about explain for the the this project.
So um, this project is actually an exclusive project together with uh, REVOMED for NANA Skin, AVERY International. And this, the product name, our product name is actually Lumikang.
อืม
Lumi is actually luminous, and Mikang is actually the Japanese name for mandarin orange.
Wow.
And the mandarin orange we actually get only in Japan. Ehime. Ehime is known in Japan as the citrus kingdom. Okay. So it's a very, very good ingredient, not only for moisturizing, but giving you the bright glass skin that you want, just like what she has.
No.
<laughs> And um, this actually also helps with the barrier for you. So it's a very good ingredient we have developed exclusively for her.
ฟังแล้วดูซึ้งใจไหม คือแบบว้าวมากว่ามันมันคือมีแค่ที่นี่ที่เดียว และมันเป็นส้มที่ดีที่สุด ต้องเป็นที่นี่เท่านั้น แล้วเขาก็ดึงสารสกัดตรงนี้มา แล้วก็ทางตัวฟาคอสอิชิมารุเนี่ยค่ะเขามีประสบการณ์ในการทำตัวส้มแมนดารินเนี่ยมานาน ทีเนี้ยเขาก็ develop ต่อมาเป็นตัวเอฮิเมะตัวนี้แหละค่ะ ซึ่งโอ้โห ว้าวเขาเรียกอะไรนะ Luminance again
ลูลูมิกัน
Lumikang.
ลูมิกังจำยังจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ ชื่อลูมิกังนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า develop ใหม่ต่อยอดจากงานวิจัยเดิม เพื่อมาให้กับนานาสกินภายใต้แบรนด์ AVERY ค่ะ
แน่นอนน้องซวงวันนี้ก็คือเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะคะถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็อยากอยากให้คนคนไทยทุกคนเลยนะคะได้ได้ลองได้เห็นสินค้าตัวนี้ของเราเพราะว่าเราตั้งใจทำมากไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรืออ่ามอยเจอไรเซอร์เป็นสองตัวหลักที่เราจะเลือกสารสกัดส้มลูมิกังตัวนี้ค่ะเข้ามาเป็นสารสกัดหลักๆของสินค้าเราเลยค่ะ
แน่นอนพอเราเก่งในเรื่องการตลาดออนไลน์มากๆแต่ว่าพอนี้พอเราอยู่ภายใต้ในแบรนด์ของเราเราวางการตลาดของเราอย่างไรต่อจากนี้ค่ะ
ก็ต่อไปนะคะสินค้าเราอะตั้งใจที่จะทำสินค้านอกจากที่จะให้คนในประเทศได้ใช้แล้วเราก็มีอ่ามีมีเป้าหมายที่จะวางสินค้าเนี่ยไปอีกประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศใกล้เคียงไปเรื่อยๆเพราะอยากให้ทุกคนน่ะค่ะได้ลองใช้สินค้าของเราว่าสินค้าของเราอะมันดีมันมีมาตรฐานและอยู่ในราคาที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นอ่านักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานสามารถใช้สินค้าของเราได้หมดเลยค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้พอเราเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วเราเปิดตัวสองผลิตภัณฑ์ก่อนตอนเริ่มแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะขยายต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็จะมีจริงๆสินค้าที่เราตั้งใจที่จะ launch หรือวางสินวางออกมาเนี่ยตอนนี้เราวางไว้สิบตัวแต่ตัวหลักๆที่เราอยากจะโชว์ในวันนี้หรืออยากให้ทุกคนได้รู้เลยนะคะก็คือเป็นตัวเซรั่มกับมอยเจอไรเซอร์ของเราค่ะที่ใช้ส้มลูมิกัง ใช้ส้มตัวนี้ค่ะเข้ามาเป็นสารสกัดหลักค่ะ
แน่นอนคุณเมย์พอเราเซ็นสัญญาเราในเรื่องของการ support ในเรื่องของแบรนด์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าตัวเมย์เองเนี่ยเราเป็นโรงงานที่มีความเชี่ยวชาญ expert โจทย์ของเราก็คืออะไรที่จะเหมาะกับเขา คือสำหรับน้องซวงเนี่ยมันง่ายตรงไหนรู้ไหมคะ มันง่ายตรงที่ว่าการตลาดเขาเรียกได้ว่าคือตัวเขาเอง เขาเริ่มต้นจากฐานแฟนที่เขามีอยู่แล้ว ดังนั้นค่าการตลาดมันจะ lean มาก เขาเริ่มจากฐานกลุ่มที่มีคนเคยลูกค้าเขามากกว่าล้านคนนะคะที่ซื้อสินค้าเขาอยู่แล้ว อย่างบอกเขาไลฟ์สดอยู่ทุกๆวัน ต้นทุนการตลาดเขาจะต่ำ แล้วเมย์เองอ่ะก็ยังได้แบบทีมเอาเรียกว่าเพื่อนรักเนาะอย่างพี่เกรซนะคะ ซึ่งพี่เกรซเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและ expert มากทางด้าน media คือเดิมเนี่ยน้องเก่งไลฟ์สด เราก็จับพี่เกรซมาในเรื่องของ e-commerce แพลตฟอร์ม Facebook และแพลตฟอร์มเรื่องของ strategic marketing เมย์ก็เลยเชื่อว่ามันจะเป็นการผลึกกำลังกันที่ทำให้ส่งออกได้กับได้แบบปังมาก แล้วก็คนไทยน่าจะได้ลองได้ลองสินค้าที่แบบราคาเบาๆ แล้วก็สินค้าคุณภาพค่ะ
คุณเกสค่ะวันนี้ได้มาร่วมงานกับน้องยังไงบ้างคะ
อ่าต้องบอกก่อนอื่นว่านอกจากความสวยที่เราเห็นคือความเปล่งประกาย น้องเป็นเด็กที่ตั้งแต่คบกันนะเกรซว่าสิ่งแรกของการเป็นเจ้าของแบรนด์นอกจากทำธุรกิจเป็นก็ต้องเป็นคนที่มี mindset ที่ดี สิ่งแรกที่น้องเดินเข้ามาหนูอยากทำของดีค่ะ
อืม
น้องขายได้ของมูลค่าจำนวนมากก็จริง แต่วันนี้เกรซรู้สึกว่าความเป็นจุดเด่นของน้องมันจะถูกเปล่งประกายไปยังผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ความสวยที่สะท้อนจากภายในอย่างเดียวนะ แต่ส่งต่อถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพดีๆที่ได้ร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู กันในวันนี้ เกรซเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่ง product ดีๆ ที่ทำให้คนไทย คนเอเชียและเพื่อนรอบบ้านได้รู้จักสินค้าในตระกูลนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนตรึงตาไปเลยว่านึกถึงความสวยความงามในราคาจับต้องได้ อยากมอบให้กับแบรนด์ AVERY ค่ะ
อืม
อย่างคุณซวงวันนี้เนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับผู้บริโภคหน่อยไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะ launch สินค้าที่มีคุณภาพที่มากที่สุดให้กับแฟนๆแล้วก็คนที่ติดตามเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอยากจะฝากทุกคนนะคะทั้งคนที่ติดตามและคนที่ไม่ได้ติดตามซวงคืออยากจะให้ให้แบบเอออยากอยากจะฝากแบรนด์แบรนด์แรกสินค้าเราอ่ะดีดีจริงๆคือถ้าเราไม่ดีจริงเนี่ยเราไม่ทำออกมาไม่ว่าจะเป็นอ่าจับมือกับโรงงานที่ได้มาตรฐานเป็นอันดับห้าของประเทศญี่ปุ่นและก็อ่าโรงงานผลิตนะคะอันเนี้ยคือแบบพี่เมย์เนี่ยคือที่สุดของการผลิตสินค้าดีๆซึ่งเป็นมาตรฐานส่งออกทั่วโลกอันเนี้ยเราอยากฝากจริงๆค่ะว่าของเราสินค้าของเราเนี่ยทั้งดีและมีมาตรฐานนะคะฝากเลยค่ะ
เมย์เสริมอีกนิดนึงคืออย่างทุกอย่างที่ครบจริงๆมันเป็น combination ที่ดีมาก อย่างน้องตั้มก็คือแฟนของน้องซวงเนี่ยเนี่ยเขาขอแต่งงานเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียกว่าเป็นของขวัญวันเกิดเลย คือเอ้ยไม่ใช่ของขวัญแต่งงานเลย คือจะบอกว่าหลังบ้านอะถ้าไม่ดีอะมันพัง
ค่ะ
คือเขาสามารถส่งของวันหนึ่งสามหมื่นบ้านอะโดยไม่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วเขาสามารถจัดการแล้วเซตระบบของเราของเขาขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโลจิสติก ระบบการขนส่งคลังสินค้าเรียกว่า supporter ที่แข็งแกร่งเนี่ยก็คือแฟนน้องเลย เมย์ก็เลยว่ามันเป็น combination ที่แบบเฮ้ย perfect อะเพราะปัญหาบางทีขายออนไลน์ใช่ไหมคะ ขายเยอะชอบโดน complain ชอบโดนปัญหา แต่สิ่งเขาที่เขา strong เนี่ยก็คือเรื่องของหลังบ้านที่ที่มีความ strong ในเรื่องของการจัดเรื่องของ warehouse การเก็บการ organize เรื่องการทำ system ใช่ไหมน้องตั้ม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในหนึ่งเอ่อในหนึ่งเดือนเนี่ยเวลาที่เราจะส่งสินค้านะครับเราส่งมากกว่าเกือบเกือบสองล้านชิ้นนะครับต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นคือก้าวนี้จะเป็นก้าวสำคัญของเราเลยนะครับที่เรามีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับก็ก็ประมาณนี้ครับคือเราตื่นเต้นมากๆในการทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมา
คือคุณตั้มหลังจากนี้ระวังระบบความพร้อมมากน้อยแค่ไหนจากที่เราพร้อมอยู่แล้วอะค่ะ
โอเคครับ โดยปกติแล้วนะครับตัวตัวระบบหลังบ้านของเราอะนะครับรองรับในเรื่องของการส่งออกสินค้าจำนวนมากอยู่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมีอ่าตัวแบรนด์สินค้าขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นคือในส่วนของลูกค้านะครับที่มีการซื้อตัวสินค้าที่เป็น product ใหม่ตัวเนี้ยของเราเนี่ยครับเราจะมีตัว support ที่เป็น service โดยเฉพาะของเราด้วยอีกอีกทีหนึ่งให้กับลูกค้าของเราด้วย
มีการวางระบบในเรื่องของการส่งออกไปยังตลาดโลกยังไงบ้างคะเพราะเราเชื่อว่าแบรนด์นี้จะต้องไปไกลทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้โฮอันนี้ยากเลย
จริงๆการส่งออกส่วนใหญ่จะเป็น
<laughs> โอเคครับ
part เมย์ก็คือจาก
ใช่ครับ
connect ที่เรามีเนี่ยเราก็วางแผนอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยความที่สินค้าเนี่ยจะเจาะกลุ่มตลาดที่เรียกว่า mass market แต่ว่าให้ได้ quality นะคะ mass market เนี่ยเราวาง funnel ไว้ว่าถ้าโปรยให้ไทยแข็งแรงประมาณ quarter สามถึง quarter สี่เราก็จะ launch แล้วก็เตรียมจับมือกับ Big Celebrity นะ ได้เห็นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะเห็นแบบอาจจะเห็นภาพน้องทั่วประเทศแล้วก็เป็นแคมเปญใหญ่ยิ่งเรียกว่าเขาก้าวมาเนี่ยเขาตะโกนจริงๆ อย่างที่เขาบอกแม่หนูอยากตะโกน หนูอยากตะโกนให้คนเห็นแล้วก็การที่เราตะโกนด้วย combination เนี่ยก็จะมี Big Celebrity ที่จะร่วมจับมือกับ Big Project น่าจะเป็น quarter สามได้ quarter สี่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะ
ฝากญี่ปุ่นฝากอะไรหน่อยไหมครับคุณเดียว
Real โอเค
So could you mention about the one waiting for Nana Skin and the special that you want to say to the customers?
Yes, so
Finally.
<clears throat> finally, um, we just want to say we're very thankful for REVOMED and AVERY for having us here to join this project together with them. Um, I think what Kunmei was saying in Thai, a little bit I understand, is that they were saying about in Japan, we have this prestige cosmetics. But what we are bringing with REVOMED is actually a masstige. Okay?
อืม
So it's a masstige with the premium that we have for them.
Thank you.
โอเค
ขอบคุณค่ะ